สวัสดีครับ พัดจากช่อง Allergy Ape นะครับ It is our darkest moment that we must focus to see the light. ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิตนะครับ เราต้องตั้งสติเพื่อที่จะมองให้เห็นแสงสว่างนะครับผม เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวแคมปิ้ง หรือไปตามคาเฟ่หรือว่าไปตามร้านขายของวินเทจเก่าๆ แล้วถ้าลองเข้าไปดูใกล้ๆ มันจะเห็นเลยว่ามีอยู่แบรนด์หนึ่งที่มันโดดเด่นออกมานะฮะ แบรนด์นี้ไม่ได้ทำแค่ตะเกียงนะครับ แต่ทำเกือบทุกอย่างที่อยู่ในวงการ Outdoor เลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าแบรนด์นี้มันดียังไง ทำไมมันถึงได้เท่และคลาสสิกได้ขนาดนี้ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติย่อๆของแบรนด์นี้ให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ ผมพัดจากช่อง Allergy Ape ครับ และซีรีส์อยากเล่าเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ คือผมไปอ่านเจออะไรที่มันน่าสนใจแล้วผมก็เลยอยากเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่กูรู แต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับใครสักคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ แบรนด์ที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้คือแบรนด์ Coleman นี่เองครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่ต้องรู้จักแบรนด์นี้แล้วแน่ๆ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมแนะนำให้ไปตั้งแคมป์หรือเข้าไปในคาเฟ่แนววินเทจรับรองว่าเจอแน่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียง cooler เต็นท์หรือแม้กระทั่งโต๊ะเก้าอี้กินข้าว คือบอกเลยว่าแบรนด์ Coleman เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผ่านในช่วงเวลาสำคัญสำคัญของโลก และที่สำคัญเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับอเมริกา และเป็นแบรนด์ที่มีจุดยืนมากๆ มาเริ่มกันเลยนะครับ คุณวิลเลียม คอฟฟิน หรือ W.C. Coleman เกิดเมื่อคริสตศักราช 1870 ที่เมืองนิวอิงแลนด์ รัฐนอร์ทดาโคตาในสหรัฐอเมริกานะครับ และปีต่อมาครอบครัวก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปที่รัฐแคนซัสนะครับ ในปี 1881 นะครับ พ่อของเขาได้เสียชีวิต และทำให้เขาต้องสู้ชีวิตมากกว่าคนอื่นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ พอโตขึ้นนะครับ วิลเลียมก็ได้ตัดสินใจไปเรียนมหาวิทยาลัยด้านกฎหมายในรัฐแคนซัสนะครับ แต่ว่าเรียนไม่จบนะครับ เพราะว่าเงินหมดซะก่อนครับผม สุดท้ายแล้วก็เลยต้องออกไปหางานทำนะครับ แต่ก็ได้งานเป็นแค่พนักงานขายพิมพ์ดีดเท่านั้นครับ ตอนเย็นวันหนึ่งนะครับ วิลเลียมก็เดินไปนะครับ แล้วก็ไปเห็นแสงสว่างที่ส่องมาจากร้านขายยาร้านหนึ่งนะครับ แสงสว่างจากโคมไฟน้ำมันตัวนี้นะครับ มันสว่างมากๆ สว่างจนทำให้คนที่สายตาไม่ดีอย่างเขาสามารถอ่านฉลากยาตัวเล็กๆได้เลยนะครับ แล้วตอนนั้นเขาถึงตัดสินใจไปขายโคมไฟแทนครับ เขาเริ่มขายโคมไฟน้ำมันจากบริษัทเออร์บี้กิลิแลนด์จากเมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี เราได้เดินทางต่อไปที่เมืองคิงฟิชเชอร์ในรัฐโอคลาโฮมาด้วยความมั่นใจที่เต็มร้อยนะครับ แต่ว่าในอาทิตย์แรกเนี่ยเขาขายโคมไฟน้ำมันได้เพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ เขาก็เลยเริ่มท้อครับผม แต่โชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าเซลล์อีกคนเนี่ยเขาขายโคมไฟน้ำมันตัวนี้ได้เยอะมาก แต่ว่าเขาดันลาออกไปก่อนเพราะว่าโคมไฟน้ำมันเนี้ยมันตันบ่อยนะครับแล้วต้องมีคนมาดูแลเสมอนะครับและตอนนั้นเองนะครับวิลเลียมก็มีไอเดียนะฮะที่แทนที่เขาจะขายนะครับเขาจะปล่อยเช่าในราคา$1นะครับผมแล้วบวกกับ service ที่มีการดูแลทำความสะอาดให้อย่างดีเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นนะครับธุรกิจเขาก็พุ่งกระฉูดนะครับจนเขาสามารถเปิดบริษัทของตัวเขาเองได้นะครับและบริษัทนั้นชื่อว่า The Hydrocarbon Light ครับในปี 1902 นะครับ บริษัทเขาขายดีมากจนเขาสามารถไปเปิด Headquarter ได้ที่เมืองวิชิตะ ในรัฐแคนซัสกันเลยทีเดียวนะครับและ1ปีต่อมานะครับเขาได้ไปซื้อลิขสิทธิ์ดีไซน์จาก The Efficient Lamp นะครับแล้วมาพัฒนาต่อมาจนเป็น The Coleman Arc Lamp ครับผมหลังจากนั้นในปี 1905 นะครับบริษัทได้ตีตลาดนะครับโดยการเอาโคมไฟนะครับ ไปวางไว้ที่สนามอเมริกันฟุตบอลนะครับเพื่อที่จะมีการแข่งขันระหว่างคูเปอร์กับแฟร์มอนต์นะครับและถ้าใครอยากรู้นะครับว่าแมตช์นั้นเป็นยังไงเนี่ย แฟร์มอนต์ชนะไป 24-0 ครับและการที่โคแมนได้นำโคมไฟไปใช้อย่างนั้นนะครับทำให้โคแมนได้ป่าวประกาศความสำเร็จในการสร้างโคมไฟอีกด้วยนะครับและต่อมาในปี 1914 นะครับตะเกียงเจ้าพายุตัวแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นครับผมก่อนหน้าที่เราจะไปต่อนะครับเราต้องมาดูกันว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยคืออะไรนะครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย คือจะมีหลักการคล้ายๆกับหลอดไฟนะครับคือหลอดไฟเนี่ยจะมีการส่งกระแสมาจากไฟฟ้าใช่ไหมครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยจะปล่อยน้ำมันก๊าซนะครับขึ้นมาตามหลอดเล็กๆนะครับแล้วออกไปที่ถุงผ้านะครับถุงผ้านั้นจะมีเส้นใยอยู่เขาเรียกว่า mantle นะครับผมเป็นถุงตะข่ายผ้าเล็กๆซึ่งข้างนอกเป็นผ้าแต่จริงๆแล้วข้างในมันมีสารเซรามิกอยู่นะครับที่เยื่อมันนะครับแล้วเวลามันโดนความร้อนเนี่ยพอมันโดนเผาเนี่ยมันจะเผาไอ้ตัวที่เป็นตะข่ายผ้าออกไปแต่ว่าสารเซรามิกนั้นน่ะมันจะสามารถเปล่งแสงออกมาได้นะครับ ก็ถ้าฟังมาถึงจุดนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับพิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ว่าสิ่งที่ทำให้พวกคุณรู้จักแบรนด์โคแมนคืออะไรนะครับและเพื่อนๆมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่1ด้วยนะครับอเมริกาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากหลายๆฝ่าย ซึ่งเป็นการเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะจากฟาร์มจะเป็นข้าวโพดหรือว่าจะเป็นแป้ง เป็นมัน ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับตอนนั้นนะครับรัฐบาลอเมริกานี่ทุ่มสุดตัวเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยได้เก็บเกี่ยวยามค่ำคืนให้มากที่สุดนะครับแค่ทำตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยส่งไปให้กับชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาผลิตได้ถึง1ล้านตัวเลยทีเดียวนะครับแล้วหลังจากสงครามโลกครั้งที่1สงบลงนะครับ โคแมนก็ได้เริ่มผลิตสิ่งของอย่างอื่นบ้างนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยบ้านเมืองก็เริ่มสงบลงนะครับถนนนะก็เริ่ม ดีขึ้นนะครับ คนก็เริ่มออกมาข้างนอกมากขึ้นนะครับทำให้โคแมนเนี่ยได้เริ่มผลิตอุปกรณ์อย่างอื่นบ้างครับผม ในปี 1923 นะครับ โคแมนก็ได้ประกาศเปิดตัวนะครับ เตาสนามนะครับ เพื่อที่จะมาเอาใจสายแคมปิ้งและ camp car อีกด้วยนะครับ และอีกไม่นานบริษัทก็เริ่มไปตั้ง headquarter หนึ่งที่แคนาดานะครับ และเป็นความคิดที่ดีมากๆ เพราะในตอนนั้นประเทศอังกฤษก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยสมทบทุนในประเทศที่เป็นประเทศในสังกัดนะครับ และแคนาดาก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะดีเสมอไปนะครับ ในปี 1929 โคแมนก็ได้ผลิตสิ่งของขึ้นมามากหน้าหลายตานะครับ บางอย่างก็ใช้ได้นะครับ แต่บางอย่างก็ fail เช่นกันครับผม และอีกไม่นานนะครับ ตลาดหุ้นก็ดันมา crash อีกด้วยนะครับ และแถมอีกไม่กี่ปีต่อมาก็ยังมี The Great Depression นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เรียกว่าเศรษฐกิจเนี่ยคือต่ำสุดๆแล้วครับ แต่ยังไงก็โชคดีมากๆนะครับ ที่ connection ระหว่างบริษัทกับธนาคารเนี่ยยังอยู่ดีมากๆนะครับ จึงทำให้มีคนช่วยเหลือได้เยอะนะครับ แล้วอีกไม่นานนะฮะสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ได้เกิดขึ้นครับ ในปี 1942 นะครับ กองทหารก็ได้ request Coleman นะครับ ให้ทำเตาสนามพกพานะครับ ที่สามารถใช้ได้ในอุณหภูมิที่มากกว่า 125 องศาฟาเรนไฮต์และต่ำกว่าลบ 60 องศาฟาเรนไฮต์และยังต้องเล็กกว่าขวดนมไซส์1ส่วน4แกลลอนอีกด้วยนะครับ แล้วยังต้องสามารถเผาผลาญน้ำมันชนิดไหนก็ได้นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ทางกองทหารต้องการเตาทั้งหมด 5,000 เตา ภายในแค่ 2 เดือนเท่านั้นครับ แต่แล้วโคแมนก็ทำได้ในที่สุดครับ และนั่นคือจุดกำเนิดของเตา 520 Military Burner หรือเรียกสั้นๆว่า GI Pocket Stove นี่เอง หลังจากนั้นนะครับธุรกิจของโคแมนนะครับก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ในปี 1950 เนี่ยยอดขายของโคแมนเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับผม และในช่วงนั้นนะครับ บริษัทก็ได้คิดถึงอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ได้ผลิตผลิตภัณฑ์หลายอย่างมากๆนะครับ รวมไปถึง cooler ของโคแมนด้วยครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับเขาไม่ได้เรียกว่า cooler แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า Ice Chest ครับ ซึ่งแปลว่าหีบใส่น้ำแข็งครับ และยังทำด้วยเหล็กอีกด้วยนะครับผม แต่น่าเสียดายนะฮะ ในปี 1957 นะครับ วิลเลียม คอฟฟิน หรือ W.C. Coleman ก็ได้จบชีวิตลงครับ แต่ลูกของเขานะครับ เชลดอน โคลแมน ก็ได้อยู่ในฐานะ chairman ตั้งแต่ปี 1941 แล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำงานตั้งแต่นั้นเสมอมาเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เชลดอนนะครับ ได้แต่งตั้งลอเรนซ์ เอ็ม โจนส์นะครับ ให้ขึ้นมาเป็น President ของบริษัทในปี 1964 นะครับ คู่นี้ทำงานร่วมกันดีมากๆนะครับ ดีจนขนาดที่ว่าในปี 1970 นะครับ พวกเขาสามารถทำยอดพุ่งขึ้นไปได้ถึง 134 ล้านเหรียญสหรัฐเลยนะครับ และในปี 1977 นะครับ พวกเขาสองคนสามารถทำยอดพุ่งขึ้นไปถึง 256 ล้านเหรียญกันเลยทีเดียวครับผม และในปี 1988 นะครับ เชลดอนก็ได้แต่งตั้งลูกของเขานะครับ ก็ชื่อว่าเชลดอนจูเนียร์อะไรประมาณนี้ครับ แต่น่าเสียดายนะครับ ลูกของเขาก็ได้ขายบริษัทไปในราคา 545 ล้านเหรียญสหรัฐครับผม เอาเป็นว่าผมจะขอเล่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าหลังจากเนี้ยโคแมนก็แค่จะเปลี่ยน CEO กับเปลี่ยน chairman บ่อยมาก จนมันเป็นเรื่องธุรกิจที่ซื้อกันไปซื้อกันมามันไม่ค่อยน่าสนใจสำหรับผมเท่าไหร่นะฮะ ถ้าไป Google หาดูก็น่าจะหาได้นะครับ เพราะว่าหลังๆมามันก็เป็นการแค่เปลี่ยนเจ้าของอะไรแบบนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าแบรนด์ที่เราเห็นทั่วไปตามจุดกางเต็นท์เนี่ยจะมีความคลาสสิกได้ขนาดนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่มีเงินพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัว แต่วันหนึ่งเขาก็ไปเจอกับโคมไฟที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้นะครับ แต่ยังไงแล้วก็ต้องให้เครดิตกับ ความพยายามและความไม่ย่อท้อของวิลเลียมนะครับที่สามารถดึงตัวเองกลับมาได้นะครับและไม่ย่อท้อกับความลำบากนะครับและความเสียใจนะครับที่เขาเสียพ่อของเขาไปตั้งแต่เขายังเด็กนะครับแต่ยังไงแบรนด์ Coleman ก็โตมากับความมุ่งมั่นนะครับเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุที่ขายมา100กว่าปีไม่ว่าจะผ่านสงครามมากี่รอบนะครับเขาก็ยังผลิตอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับผมและไม่ใช่แค่ตะเกียงนะครับ cooler เตาสนามและอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ได้สร้างความคลาสสิกให้กับแบรนด์ของเขานะครับเป็นความภาคภูมิใจของคนอเมริกาและเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกด้วยเช่นกันครับสำหรับผมผมคิดว่า สิ่งที่ Coleman กล้า ที่จะทำ กล้าที่จะสู้ต่อไปบางสิ่งบางอย่างที่มันทำไปแล้วไม่รอด แต่แบรนด์นี้ก็ยังสามารถกู้ตัวเองกลับมากล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆและกล้าที่จะเก็บสิ่งที่ดีแล้วเพื่อคนรุ่นต่อๆไปมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่านี่แหละครับทำไมแบรนด์นี้ถึงทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะอยู่กับมันไปนานๆมันมีความคลาสสิกที่อยู่ในตัวของมัน แล้วสำหรับวันนี้ผมคงฝากคอนเทนต์นี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์ตอบคำถามให้ผมด้วยนะครับว่าเพื่อนๆรู้จักกับแบรนด์ Coleman ได้ยังไงนะครับและเพื่อนๆมีอุปกรณ์ Coleman อะไรกันบ้างถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบฝากกดไม่ชอบ2ครั้งนะครับผมและถ้ามีอะไรแนะนำหรืออยากเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามที่ Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากคำคมของอริสโตเติลไว้นะครับ It is our darkest moments that we must focus to see the light ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของชีวิตนะครับเราต้องตั้งสติเพื่อให้มองเห็นแสงสว่างครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ และนั่นคือจุดกำเนิด <laughs> It is our Coleman ก็ได้ ปล่อยเปิดประกาศปล่อยปูดปีดปูดปาด ก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถ Google ได้นะครับ อ้าวมาเลย